เอาจริงดิ อายเฮ้ยเฮ้ยไม่
สายหมอก เอ้ย สายหมอก อันบ๊อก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 
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกม Zepeto อีกเช่นเคยนะครับและวันอาทิตย์แบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากสายหมอก Unbox นี่ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วที่พี่หมอกแกะของขวัญของน้องๆทุกคนเนาะมีกล่องมีของขวัญหลายชิ้นที่พี่หมอกอยากเก็บมาใช้มากระหว่างวันแต่พี่หมอกก็ต้องแบบกัดฟันนิดนึงก็แกะวันอาทิตย์จะได้แบบว่า รวมของขวัญน้องๆของทุกคนเนาะแล้วก็ทำเป็นคลิปลง YouTube ให้ทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องทำเป็นคลิปบ่อยๆทุกวันทุกวันอะไรแบบนี้นะ วันนี้พี่หมอกก็มาในลุคก็ลุคคุณหนู อาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะคะเพราะปกติแล้วพี่หมอกจะชอบเอาตัวผู้ชายมาทักทายน้องๆเนาะ วันนี้พี่หมอกก็ขออนุญาตเอาตัวผู้หญิงออกมาให้ทุกคนรู้จักนะคะ น้องพี่หมอกตั้งชื่อให้น้องคนนี้ว่าน้องไก่ทอดหาดใหญ่เพราะว่า พี่หมอกเคยออนไลฟ์สดแล้วมีคนถามชื่อพี่หมอกกินไก่ทอดพอดี <laughs> พี่หมอกก็เลยบอกว่าพี่หมอกชื่อไก่ทอดหาดใหญ่ ชื่อขัดกับหน้าตาหวานๆของน้องมากเลยนะ โอเคเรานอกเรื่องกันมามากพอแหละวันนี้เรากลับเข้ามาประเด็นดีกว่าว่าจะมีใครส่งของขวัญให้พี่หมอกบ้าง ของขวัญพี่หมอกจะเป็นอะไรจะเหมือนอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าที่มีคนส่งงูเหลือมให้พี่หมอก <laughs> เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับวันนี้พี่หมอกก็จะรับของขวัญจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะครับเหมือนทุกทีเลยเริ่มจาก น้องคนนี้น้องทีมิวคุมเอาไปขอบคุณมากนะคะเป็นส่งกางเกงน่าจะเป็นกางเกงของเหรียญอะพี่หมอกชอบไปหลายตัวมากเลยนะช่วงนี้เหรียญทำของออกมาสวยเหรียญแต่ว่าเหรียญคอยหาก็หายากเหมือนกันนะ <laughs> คุณโซเลียสพี่มอสโคเรียบอยอันนี้พี่มอสของพี่มอสเองพี่มอส manager พี่หมอก เหล่ท่อมาก เหล่ท่อหล่อเท่หนึ่ง หนาวมากมั้ง <laughs> เอาพี่หมอกชอบแบบเดี๋ยวพี่หมอกจะแต่งชุดลุคเนี้ย ขึ้นไลฟ์เดี๋ยววันนี้พี่หมอกชอบชุดนี้มากเลยนะชุดนี้น่ารักนะ แล้วก็จะมีของคุณหนอนมามีหนอนมามีพี่หมอกเองให้กระทงพี่หมอกก็รับกดรับไปแล้ววันนั้นทำกิจกรรมไงมามีส่งกระทงมาให้ก็เลยรับกระทงเอาไว้แล้วกะว่าจะเล่นกิจของมามีเนาะแต่ว่ามัวแต่นั่งทำงานจนลืมไม่ได้เล่นกิจเลยแต่ได้แต่งตัวชุดลอยกระทงแล้วแหละ ก็ต่อมาคุณวีนัสให้พี่หมอกค่ะอุ้ยเสื้อสีมัน5เซนโอ้ยบอกยังไม่ได้ไม่แน่ใจแต่พี่หมอกชอบพี่หมอกชอบสีแดง <laughs> ขอบคุณมากนะครับน้องวีนัส น้องเด็กหญิงใส่เสื้อสีแดงพี่หมอกพี่น่ารักมากและอยากเอาของ อยากออกของน้องใบเฟิร์นอ๋อขอบคุณมากครับน้องใบเฟิร์นเห็นไหมเดี๋ยวนี้เสื้อเขาทำสวยจริงๆน้องฟ้าhappy ย้อนหลังนะคะเดี๋ยวก่อนน้องฟ้า เก็บย้อนหลังอะไรพี่หมอกเกิดวันที่16พฤศจิก พี่หมอกเกิดวันที่16พฤศจิกวันนี้มาวันที่13อยู่เลย ยังไม่ถึงวันเกิดพี่นะน้องฟ้าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เจอกันในไลฟ์ อันนี้ของมามีนอนมีนอนส่งมารัวๆเลยของมันต้องมีอ๋อน่าจะเป็นที่เป็นของน่าจะเป็นของเหรียญหรือเปล่าพี่บอกไม่แน่ใจเนี่ยเป็นเนี่ยใช่ใช่ใช่เซ็ตของเหรียญมาใหม่สวยมากเออคูๆอ่ะมามีรู้ว่าพี่บอกชอบลายเสือ <laughs> เอ้ยน้องสีสมอกเออน้องสีสมอกขาประจำอะเดี๋ยวลองดูหน่อยสิโอ้ยเสื้อสีแดงเหมือนพี่หมอกจะเคยมีแล้วเลยนะตัวเนี้ยแบบไอ้สีแดงแนวเนี้ยแต่น่าจะแบบไม่แน่ใจแต่รับไปแล้วรับไปก่อน เออสูสีขาวอุ้ยตัวนี้12สีพี่หมอกจำได้พี่หมอกกดใจไว้สีดำโอ้สูสีขาวกับสีดำให้พี่หมอกเฮ้ยสีแดงพี่หมอกชอบสีแดง <laughs> พี่หมอกชอบสีแดงมากๆเลยเออแต่พี่หมอกชอบสีแดงกับสีเขียวแล้วก็สีเหลืองสีขาวสีดำ <laughs> นับไปนับมาก็เกือบจะครบทุกสี มีโอ้ย เออมีเคยส่งชุดแบบนี้ให้พี่หมอกแล้วนี่นาพี่มามีน่าจะจำไม่ได้อะแต่น่าจะเป็นคนละร้านอะเออน่าจะเป็นแต่ว่าคนขายคนเดียวกันหรือเปล่าน้องสีสมอกส่งทุกวัน <laughs> พี่บอกไม่ชอบสีชมพูบ้าเหรอ <laughs> เอ้ยก็ลายดอกไม้จะลายดอกไปจ้ะ เอาเดี๋ยวรอบก่อนส่งผ้าพันคองูเหลือมรอบนี้ส่งลายดอกมาเลย เออเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพี่สีเขาจะค่อนข้างจะ น่าจะซื้อของแต่งตัวบ่อยอ่ะพี่หมอกไม่ค่อยเจอชุดผู้ชายเลยนะส่วนใหญ่แบบเจอชุดผู้หญิงอ่ะแต่น้องสีแบบว่าส่งมาให้พี่หมอกได้ ชุดป๊อกกี้ ฮะ เอาจริงดิมิ <laughs> เอาจริงดิ อายเฮ้ยไม่ <laughs> โอเค น้องอาตินเออน้องอาตินอุ้ยอุ้ยผมทรงนี้พี่หมอกเคยจะแมทอยู่มันแพงพี่หมอกไม่กล้าซื้อน้องอาตินซื้อขอบคุณมากนะครับน้องอาตินโอ้ยพี่หมอกจำชื่อน้องไม่ได้ว่าน้องชื่ออะไรนะพี่หมอกก็ลืม หัวไข่พี่หมอกเอาไว้ใส่ตัวเด็กอันเนี้ยหัวไข่อันเนี้ยพี่หมอกว่ามันน่ารักนะเดี๋ยวพี่หมอกเอาให้น้องโมจิใส่ โอ้ยปีกเออเดี๋ยวมันเป็นปีกพี่หมอกกดเอาไว้มันเป็นปีกเหมือนหุ่นยนต์แหละพี่หมอกเห็นคนแต่งในแบบพี่หมอกกดใจไว้ว่าพี่หมอกก็จะเติมเซลล์ซื้อสักหน่อยแต่ไม่ทันแล้วแหละ <laughs> ขอบคุณนะคะน้องอาตินขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณน้องสีเจ้าประจำ โมจิโอ้ยบอกว่าไม่ชอบสีชมพูไงสี <laughs> พี่หมอบอกไม่ชอบสีชมพูนะแต่สีชมพูเต็มตู้พี่หมอกเลยนะเต็มคลังไม่บอกเลยขอบคุณน้องสีนะคะหมอมีส่งให้โอ้พอดีเลย <laughs> หูแมวสีชมพูเข้ากับชุดเมื่อกี้ เออนี่ตกลงไม่มีใครเข้าใจเขาว่าพี่หมอกไม่ชอบสีชมพูเลยเหรอ น้องน้ำฝนขอโทษที่ส่งของถูกนะคะไม่มีตังเลยค่ะช่วงนี้ถังแตกค่ะพี่หมอก็ถังแตกกับน้องน้ำฝนพี่หมออยากบอกทุกคนนะคะว่าแบบ ของขวัญอะมันจะราคาแพงหรือราคาถูกต่อให้หนูส่งเป็นแค่ถุงเท้าให้พี่หมอกอะพี่หมอกก็รู้สึกขอบคุณมากจริงๆเพราะว่า น้องเขาอยากให้อะ คุณค่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าของราคาแพงหรือไม่แพงมันอยู่ที่ว่าเขาเต็มใจให้เรามากน้อยแค่ไหนนะพี่หมอกอยากให้น้องน้ำฝนคิดแบบนี้นะขอบคุณมากนะคะ น้องไอมิเกล ให้แว่นตาพี่หมวกชอบใส่แว่นนะแต่ยังไม่เคยซื้อสีทองเลยใส่สีขาวกับสีดำเดี๋ยวพี่หมวกจะลองใส่นะคะข้าวรักทุกคนที่เป็นป้า ส่งผนังแต่งห้องเนาะใช่ไหมส่งวอลเปเปอร์ขอบคุณนะคะ น้อง KAKR นี่มันใช่อาคิลินปะใช่ อะไรนะเฟรมของน้องดีนะแต่อันนี้น้องคนนี้ชื่ออะไรน้องเบลเหรอพี่หมอกไม่ค่อยคุ้นเลยแต่ก็คุ้นๆ ไอ้ค่ะอันนี้พี่หมอกกดใจเอาไว้เพราะว่าเวลาใส่ผมมันแบบบางทีแบบผมข้างหน้ามันน้อยเกินเนาะก็ต้องแบบเสริมมันไปหน่อยขอบคุณมากนะครับน้องเบล ที่เนี่ยโอ้น้องสี <laughs> หล่อเท่น้องสีกับมอสหล่อเท่ชอบชอบชอบสวยสวยอุ้ยสีแดงอันนี้ดีดีชอบ เอาไว้ใส่ด้วยกันเดี๋ยวแสดงว่าเขาน้องสีจะชอบ ซื้อชุดแสดงว่าน้องสีต้องมีชุดแนวนี้สักตัวหนึ่งแหละดูทรงแล้วอะแต่พี่บอกว่าดูเหมือนจะเหมาะกับพี่มืดนะพี่มืดใส่ชุดยีนแล้วสวยคุณโซเลียสน้องมอสเพื่อนพี่หมอกเก็บเหรียญเพื่อให้มึงรีด <laughs> ไม่ <laughs> พี่หมอกรีดถ่ายมันใช่ใช่ จำไว้เลยนะเพื่อน <laughs> เก็บเหรียญเพื่อให้มึงรีดถ่าย <laughs> พี่หมอกไม่มีเหรียญนะเหรียญก็หายากมากเลยอะ เก็บเหรียญเพื่อให้มึงรีดถ่ายโอ้นี่ดูก็เขาเหมือนเขาแค้นอะพี่ว่าเขาแค้นอะเขาแค้นอะไรพี่หมอกหรือเปล่าเนี่ย เก็บ รองเท้าครบเซ็ตเฮ้ยพี่แล้วพี่หมอมอสมีมอสเขาตั้งใจในพาวเนี่ยว่าเขาจะเก็บเหรียญให้ครบแสนพี่หมอเราถามว่าทำไมจะเก็บให้ครบแสนล่ะมันบอกว่า ไม่รู้อ่ะก็อยากเก็บไปเฉยแล้วก็งงแล้วทีนี้ก็ตัวเองก็มีเหรียญเยอะก็แบ่งให้เพื่อนนิดหน่อยก็ได้แหมแค่นี้เองทำเป็นนะน้องมูแจม ของขวัญโอ้ให้ชุดนี้พี่หมอกกดใจพี่หมอกจำได้ โอ้พอดีแหละชุดเข้าพวกกับรองเท้าวันนี้พอดีพี่หมอกกำลังเก็บเงินซื้อเสื้อพอดีเลย <laughs> น้องมิเกลน้องมิเกลให้วอลเปเปอร์ขอบคุณมากนะคะน้องมิเกลหมอมีให้2ชิ้น ช้างรักคุณ ช้าง ช้าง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  มามี่ชุดจ้างหมวกมีแล้วสีชมพูสีเทาโอ้โห อะรองเท้าช้าง มามี่ช้างแต่รองเท้าพี่หมวกก็ไม่มีอะรองเท้านี้น่ารัก น้องแพนน้องแพนน้องแพนให้ชุดนี้มาเนาะนี่เปิดไปแล้วน้องติ๋มน้องติ๋มอุ้ยชุดน่ารักมากเลยน้องติ๋มโอ้ยพี่หมอกชอบพี่หมอกชอบอะไรแบบนี้มากเลยอะ พี่หมอกชอบอะไรแบบนี้เหมือนที่มอสบอกอะแต่งตัวแบบหนาวมากมั้ง <laughs> พี่หมอกแต่งตัวแบบหนาวมากมั้ง อันนี้เป็นร้านของน้องจันเจ้านะคะเดี๋ยวพี่หมอกขึ้น IG ไว้ให้นะคะเป็นร้านส่งของขวัญเลยพี่หมอกว่าดีดีของน้องพี่หมอกได้ทรงผมทรงเนี้ยมา7เซมแล้วก็มีหมวกอันนี้3เซมแล้วก็มีเสื้อตัวนี้อีก6เซมมั้งถ้าพี่หมอกจำไม่ได้นะจำไม่ผิดนะไม่ใช่จำไม่ได้สิจำไม่ผิดนะอันนี้ร้านของน้องจันเจ้าพี่หมอกอุ้ยพี่หมอกซื้อทั้งหมดเนี่ย กี่เซมนะหลายเซมแหละเดี๋ยวเสียแค่19 บาทเองคุ้มคุ้มคุ้มลองไปดูสอบถามได้นะครับน้องทักน้องไปใน IG ได้เลยแล้วน้องเห็นเหมือนว่าน้องเขาจะรับเติมเซมได้มั้งถ้าพี่หมอกจะไม่ผิดนะ ก็ฝากร้านน้องด้วยอันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรนะพี่หมอกก็แบบเห็นน้องๆแบบว่า ทำงานกันอะไรเงี้ยถือว่าเป็นรายได้พิเศษก็อยากแบบว่าสนับสนุนเด็กๆที่แบบว่าตั้งใจทำอะไรแบบนี้เนาะ ชุดหนูไปทักไปถามก็ได้เลยนะเดี๋ยวพี่หมอกทิ้ง IG ก็ให้นะคะอยู่ด้านนี้อยู่ด้านซ้ายมืออยู่ด้านซ้ายมือ <laughs> โอเคมาต่อกันดีกว่าน้องสีอ๋อใช่พี่หมอกอยากได้กางเกงสีชมพู <laughs> แต่ไม่ใช่ชมพูนี้ไงสีพี่หมอกแต่ไม่เป็นไรพี่หมอกกดใจเอาไว้แบบเหมือนเดิมครับไม่มีเหรียญเฮ้ยเห็นไหมคงเหรียญทำสวยนะเดี๋ยวนี้เอ้ยโรงเรียนทำสวยมากพี่หมอกปลื้ม น้อง อะไรอะน้องอะไรอะ พี่หมอกอ่านชื่อน้องไม่ออกพี่หมอกจำชื่อน้องคนนี้ไม่ได้พี่หมอกขอโทษนะขอให้หมดแล้วค่ะขอบคุณมากนะครับน้องอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะพี่หมอกไม่อยากสะกดพี่หมอกเขิน <laughs> สะกดผิดบ่อยตลอด ช้าง จะใส่ชุดช้างให้ทุกคนดูนะ ซ้ายขวาหน้าหลังพี่หมอกจะแปะรูปไปเลยแล้วพี่หมอกมีช้างทั้งหมดกี่ตัว <laughs> น้องแพนช้าง นี่เรากำลังจะเปิดศูนย์อนุรักษ์ช้างกันหรือเปล่า โอ้ my god โอเคโอเคขอบคุณมากนะครับน้องแพน กับรองเท้าช้างน้อย ขอบคุณมากนะคะ น่ารักน่ารัก แม่ ป้าดองแชทแง่ น้องกันขอบคุณมากนะครับพี่หมอโทษพี่หมอหาแชทน้องกันไม่เจอเลยเพราะว่าแชทพี่หมอกเยอะมากเด็กมาขอของเยอะมากพี่หมอกเลยไม่ค่อยเปิดแชทพี่หมอกขอโทษนะน้องกัน <laughs> ของโซเลียอันนี้พี่หมอกแกะแล้วเพราะว่า พี่หมอกเป็นทรงผมที่พี่หมอกใส่อยู่ตรงตอนที่พี่หมอกเห็นพี่หมอกอยู่ข้างหน้าไปพี่ยืมไม่เคยคืน <laughs> พี่หมอกยืมเซมพี่มอสมา ยืมเซมพี่มอสมาซื้อทรงผมเจ็ดเซมทรงมันสวยเลยหมอกใส่ไหลเมื่อวาน ยืมไม่เคยคืนเดี๋ยวเดือนนี้ฉันจะเติมคืนให้นะ ต่อมาน้องชาบูน้องชาบูให้ครับโอ้เสื้อผู้ชายเป็นนี่เป็นเสื้อเหรียญที่พี่หมอก ถ้าเราไม่ผิดนะจะพี่หมอกกดใจไว้อะ บอกแล้วว่าชุดเหรียญเดี๋ยวนี้สวย น้องชาบูให้เสื้อมาหนึ่งตัวเอ้ยอันนี้น่ารักอันนี้ <laughs> ไออีกพี่หมอกชอบเฮ้ยสี colorful มากเลยพี่หมอกชอบน้องชาบูอุ้ยกางเกงตัวนี้เนี่ยสีพี่ใหม่ถึงกางเกงตัวนี้สีไม่ใช่กางเกงสีชมพู <laughs> ขอบคุณน้องชาบูมากนะคะ ส่งมาให้พี่หมอกหลายกล่องเลยเงินมุนตู่เบลนะ FC นะคะโอ้ยน่ารักที่สุดเลยเจ้าชาบู โอ้โอ้พี่เน่โอ้พี่เน่ส่งมาเยอะมากเดี๋ยวพี่หมอกนับก่อนนะ2 4 6อุ๊ย อุ๊ยเดี๋ยว เอากดไม่ได้ไป2 4 6 8 10 12 14 15 16 17โอ้ส่งมา17 ชิ้นโอ้ขอบคุณน้องเน่นะคะส่งมาพี่หมอกตั้ง17 ชิ้น ครั้งที่แล้วน้องแบ็คส่งมาพี่หมอก14 ชิ้นโอ้น้องเน่ทำลายสถิติแล้วนะ <laughs> ขอบคุณน้องเน่มากนะคะ เปิดมาบ่นคอยดู รองเท้า <laughs> แม่ พี่เน่เป็นโรคจิต พี่เน่เป็นโรคจิตพี่เน่ ชอบซื้อรองเท้าให้พี่หมอกมันเป็นอะไร นั่นแน่ยังไม่หยุดดูไม่ไป สี น้ำตาไหล รองเท้า3คู่แล้วอะแล้วทรงเดียวกันหมดด้วยนะ เน่พี่ว่า หนูต้องไปเปิดร้านรองเท้าแล้วแหละพี่หมอกจะเก็บเงินนะเปิดร้านรองเท้าให้หนูนะหนูดูชอบรองเท้ามาก <laughs> 3ชิ้นนี่รองเท้าแล้วนะจาก17 3ชิ้นนี่รองเท้าแล้วนะ <laughs> 3รองเท้า3คู่แล้วอะ ใช่ไหมรองเท้า3คู่หนึ่งโอเคไอ้ที่4แต่เพิ่มอีกสักคู่มันจะเป็นไรว้าว หรอ <laughs> อยากดู <laughs> โอเค อีกสักครู่จะเป็นไรใช่ไหมขอบคุณมากนะครับกับ น้องเน่ร้านรองเท้า ยังหวังว่า <laughs> เป็นอย่างอื่นอยู่อีกเหรอ พี่บอกอยากเอา อยากใส่ Converse เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ เราคาดหวังต่อไปได้ไหมหรือว่าเราควรไม่คาดหวังอะไรแล้วเราควรแบบรองเท้าแหละชิ้นต่อไปใช่ไหมหรือว่าเราควรมาคาดหวังว่ามันจะไม่ใช่รองเท้า เอ๊ะเอ๊ะ โอเคสบายใจเอามีเสื้อหลุดมาตัวหนึ่งแหละ แต่ก่อนจะมีเสื้อพี่หมอขอดูก่อนนะว่ารองเท้ามากี่คู่รองเท้ามา5คู่ <laughs> รองเท้า5คู่มันเลิศตรงนี้มึงมันเลิศ มึงมันเลิศขาแน่ แต่ได้เสื้อมา1ตัวขอบคุณนะคะเพื่อเสื้อสุขสันต์วันเกิดยังไม่ถึงวันเกิดมึงเป็นน้องกูนะมึงยังไม่ผิดหรือไง ล่วงหน้าก็บอกล่วงหน้าดิ อย่าดื้อมากจะให้บอกไอ้แม่ตีโว้ยแม่ ลงเลยงงจะบอกว่างงละสิเอาต้นไม้มาทำไม คืองี้ไว้พี่หมอกมีอะไรจะเล่าคือพี่หมอกก็อยากส่งของขวัญให้น้องบ้างเนาะเพราะแบบว่าเราก็ของขวัญให้คนนู้นคนนี้ได้อะไรเงี้ยก็อยากส่งของขวัญให้น้องสาวเราบ้างอะไรแบบนี้พี่หมอกก็เห็นมันกดใจต้นมะพร้าวเอาไว้แล้วพี่หมอกก็เลยส่งไปว่าคนเราจะเดินแล้วมีต้นมะพร้าวติดตามเราไปเพื่ออะไรวะ เหมือนมันเอาคืนอะเหมือนมันเอาคืนแล้วคนเราจะเดินไปไหนมาไหนแล้วมีต้นไม้ติดตามเราทำไมเนี่ย พี่เบล อ่ะ มันจึ้งมากอุ้ยชุดอะไรอ่ะอุ้ยเท่ชุดนี้เท่นะน้องเน่แต่ถ้าเกิดหัวโล้นนี่ก็คือพาจีนเลยนะ <laughs> อารมณ์ feel นินจาให้ยายไก่ทอดโอ้ยเดี๋ยวให้พี่ไอ้น้องไก่ทอดใส่นะน้องเน่น่ารักอันนี้น่ารัก อยากรู้ว่า น้องรู้สึกยังไงกับพี่ให้ก็ให้แลบลิ้นอ๋อน่าจะพิมพ์ผิดรีบแหละดูทรงแล้วก็ส่งเยอะจัดอ๋อถ้ามันติดลิ้นเหรอถ้าแลบลิ้นก็จะเป็นคำว่า love เหรอเดี๋ยวลองใช้เดี๋ยวไปลองใช้นะเดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้กันในไลฟ์ดู เฮ้ยพิมพ์เหนื่อยก็น่าจะเหนื่อยแหละมันหลายชิ้นมากเลย <laughs> เป็นกำลังใจ แบ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เน่มันคนละสีมันตรงเดียวกัน โอ้ยเน่เอ้ย ผู้หญิงมันจะไม่เยอะไปหรอพี่จีแหมพี่จีเยอะมากเลยพี่จีแต่ชุดตัวนี้สวยนะสวย งานไม่ใหญ่ไม่งานไม่ใหญ่แต่งานดี งานไม่ใหญ่แน่นะวีเอ้ยนี่ชุดนี้สวยอ่ะเดี๋ยวพี่หมกว่าน่าจะใส่คู่กับ ขน fur สีขาวที่พี่หมกมีน่าจะสวยน่าดูเลยเดี๋ยวพี่หมกลองใส่เอ้ย <laughs> เราจะถือบอลไลฟ์กันเป็นชั่วโมงชั่วโมงทำไมวะ <laughs> แต่ละก็แต่ละอย่างนะ ก็แบบนะโอเคขอบคุณมากนะคะน้องเน่ เอ้ยหมดยังวะขอหมดแล้วของน้องเน่ของเน่17ชิ้นขอบคุณมากเลยนะครับน้องใบตองให้ซื้อ ให้ผนังสีพาสเทลมาขอบคุณมากนะคะใบตอง น้องแพน จะไม่ใช่ช้างอีกตัวใช่ไหมน้องแพน <laughs> ถ้าพี่บอกอยากถามว่าจะไม่ใช่ช้างอีกตัวใช่ไหม <laughs> มามีก็ให้ช้างน้องแพนก็ให้ช้างอ่ะ สบายใจแล้วสีชมพูฟูฟ่องแต่พี่หมอกพูดบ่อยพูดอยู่เสมอว่าพี่หมอกไม่ชอบสีชมพูแต่ทุกคนก็เหมือนแบบว่า โอเคอ่ะกูยอมรับแล้วกูชอบสีชมพูก็ได้โอเคโอเคไหมทุกคนโอเคเนาะพี่ชอบสีชมพู ส่งมาอีกนะสีชมพูอ่ะ <laughs> ตอนแรกก็ไม่ชอบตอนนี้อ่ะชอบก็ได้ส่งกันมาไม่หยุดส่งจนต้องชอบแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> ขอบคุณนะคะน้องแพนเพนน้องสีสมอกอุ้ยเพลงแต่หล่อหล่อจริงหล่อจริงเยี่ยมวิเลิศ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 ไว้รอน้องอันนี้ชุดนี้เท่าไหร่อะพี่หมอกก็จำไม่ได้อะแต่อุ้ยชอบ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 น้องเฮนา อุ้ยให้ตานี่ลุยเลยตาเหรียญเดี๋ยวนี้บอกแล้วของเหรียญน่ะตาสวยมากพี่หมอกยังชอบเลยคอนแทคตาเหรียญอะ น้องไทเกอร์ให้แว่นตาเฮียถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะคะขอบคุณมากนะคะน้องไทเกอร์ น้องมุก FC พี่หมอกไม่รู้จะส่งอะไรให้พี่ดีอุ้ยชุดน่ารักมากเลยนะชุดเท่เท่เท่ขอบคุณมากนะครับน้องมุกโอ้ยน่ารักที่สุดอ่ะขอ3ชิ้นสุดท้าย3ชิ้นสุดท้าย เรามาดูกันว่าของเพื่อนรักเพื่อนร้ายหักเหลี่ยมโหดนี้จะส่งอะไรให้เราบ้างแต่พี่หมอกต้องพูดแบบนี้กันว่า2ชิ้นแรกจะเป็นของที่พี่หมอกที่พี่หมอกอะ โทรไปหามอสเมื่อเช้าอะมอสอยากได้ชุดเนี้ย2เซมพอจะมีเซมเหลือไหมขอยืมหน่อยเพราะพี่หมอกไม่มีเซมไง พี่หมอกก็เลยบอกว่ากูยืมก่อน2เซมเดี๋ยวสิ้นเดือนเติมคืนให้ยังสะสมอะไรเงี้ยนางก็บ่นๆนะเนาะเหมือนคนเพิ่งตื่นนอนอะไรแบบเนี้ย ชิ้นแรกก็จะเป็นชุดลาตีลาตาย โอเคพี่หมอกว่าเดี๋ยวพี่หมอกอยากได้ชุดนี้อุ้ยมันสวยมากเดี๋ยวพี่หมอกจะไปใส่นะทุกคนพี่หมอกใส่ให้ดู ทำไมหรอเฮ้ย พี่หมอชอบพูดคำนี้ทำไมหรอเป็นอะไรหรอทำไมหรอ มีปัญหาหรอคะ เกลียดมันทำไมหรอ ชุดนี้พี่หมอส่งให้พี่หมอกเองพี่หมอกไม่ได้ขอแล้วมาดูกันว่ามันชุดแบบที่พี่หมอกตั้งใจจะส่งให้พี่หมอกเป็นยังไง 3 2 1โอ้โหเขียวเอยเขียวใจแม่เอ้ยเขียวมากเขียวมากแม่เขียวสุดๆเขียวต้องนีเขียวต้องลองเลยอันเนี้ยแบบเขียวต้องลอง เฮ้ยพี่หมอกก็รับครบหมดแล้วนะคะขอบคุณของขวัญทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะเผื่อพี่หมอกมีคลิปอะไรใหม่ๆนะครับก็จะได้เข้ามาดูกันได้บางวันพี่หมอกอาจจะ stream เกม อื่นๆปะปนกันไปอะเนาะพี่หมอกตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่หมอกก็จะเอาลงตอนนี้ก็มีคลิปสอนโมหน้าตัวละครเด็กที่พี่หมอกดองเอาไว้ยังตัดไม่เสร็จ <laughs> หวังว่าทุกคนจะยังรอดูกันอยู่นะ วันนี้พี่หมอกก็ไปแล้วบ๊ายบายนะครับขอบคุณมากเลยนะขอบคุณทุกคนนะคะน้องขอบคุณของขวัญทุกคนมากๆขอบคุณทุกคนเลยนะคะบ๊ายบาย